ยังไม่จบง่ายๆ คุณแม่แตงโมบุกกองปราบแจ้งจับ1คนบนเรือนำบัตร ATM แตงโมไปใช้ เมื่อเวลา 13 นาฬิกาค่ะที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนางพนิดาศิริยุทธโยธินพร้อมทนายความเดินทางมาที่กองบังคับการปราบปรามเพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับหนึ่งในผู้ต้องหาแก๊งสปีดโบ๊ทหลังพบข้อมูลว่ามีการนำบัตรเครดิตของแตงโมไปใช้รูดซื้อสินค้าหลังแตงโมตกเรือเสียชีวิตโดยนางพนิดาได้เปิดเผยกับสื่อมวลชนก่อนแจ้งความกับพนักงานสอบสวนว่าตนพบข้อมูลว่าหนึ่งในผู้ต้องหาซึ่งเป็นคนสนิทของแตงโมนำบัตรเครดิตไปใช้ในช่วงเวลาที่หน่วยกู้ภัยกำลังค้นหาร่างหลังแตงโมตกเรือในแม่น้ำเจ้าพระยาถึง 3 ครั้งในรอบ 3 วันอีกทั้งยังพบว่ามีการรับเงินจากกรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุที่ยกผลประโยชน์ให้กับบุตรสาวบุญธรรมซึ่งเป็นลูกแท้ๆของผู้จัดการแตงโมมูลค่า 1 ล้านบาทจากบริษัทประกันชีวิตแห่งหนึ่งไปแล้วทั้งที่ก่อนหน้านี้ตนได้ยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอรับส่วนแบ่งจากกรมธรรม์ในฐานะมารดา 50% แต่ระหว่างคดีอยู่ในชั้นศาลปรากฏว่ามารดาของบุตรบุญธรรมได้รับเงินดังกล่าวไปแล้วนางพนิดายังระบุอีกด้วยว่ากรณีการนำบัตรเครดิตของแตงโมไปรูดซื้อสินค้าหรือกระทำการใดๆไม่ควรเกิดขึ้นเพราะเป็นทรัพย์สินส่วนบุคคลพร้อมตั้งข้อสงสัยว่าทำไมบัตรเครดิตไปอยู่ในมือของผู้ต้องหาได้และที่สำคัญการรูดใช้บัตรเป็นช่วงที่แตงโมตกเรือไปแล้วอีกทั้งกรณีการเซ็นรับเงินกรมธรรม์ประกันชีวิตทั้งที่คดียังอยู่ในชั้นศาลและยังเป็นข้อพิพาทอยู่ก็ไม่ควรเกิดขึ้นจึงปรึกษากับทนายความและเห็นชอบให้นำเรื่องดังกล่าวมาแจ้งความดำเนินคดีที่กองปราบปรามนางพนิดายังระบุว่าได้พบหลักฐานใหม่เป็นคลิปเสียงจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งพบการสนทนาระหว่างหนึ่งในผู้ต้องหากับบุคคลภายนอกเป็นการเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและความเป็นมาทั้งหมดซึ่งจากข้อความดังกล่าวพบพฤติกรรมบางอย่างสอดเจตนาได้ว่าหนึ่งในผู้ต้องหาแก๊งสปีดโบ๊ทมีเจตนาทำร้ายแตงโมหวังผลประโยชน์ดังนั้นตนและทนายความจะยื่นคำร้องต่อศาลจังหวัดนนทบุรีขอรื้อคดีขึ้นมาพิจารณาใหม่จากคดีประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเป็นคดีฆาตกรรม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ